สวัสดีครับ ตอนนี้ผม เดินทางมาจากบริเวณแยกบุคโล ถนนมหาสวรรค์ ตอนนี้ก็ผ่านแยกมหาสวรรค์ มุ่งหน้าเข้าถนนรัชดา จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด ถนนรัชดาราชพฤกษ์ สำหรับการก่อสร้างนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ก็จะมีฝั่งหน้าห้างthe mall แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่อยู่ทางสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ หรือว่าทางที่จะไป แยกท่าพระ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสกายวอล์กของสถานี BTS ตลาดพลู ก็เป็น สะพานข้ามแยกถนนราชพฤกษ์ ตรงนี้ก็เป็น แยกถนนรัชดาตัดราชพฤกษ์ เขาก็จะก่อสร้างนะครับ อุโมงค์ทางลอดในแนวถนนรัชดา ด้านซ้ายของผมนะครับ ถ้ารถตรงไปก็ ไปข้ามคลองบางกอกใหญ่ แล้วก็ไปแยกท่าพระ ตอนนี้หันหลังกลับนะครับ รถซ้ายก็จะไปมหาสวรรค์ รถด้านขวา ก็มุ่งหน้าเข้า แยกรัชดาราชพฤกษ์ ตอนนี้เรามาดูในฝั่งหน้าห้างเดอะมอลล์ก่อนนะ เดี๋ยว ช่วงท้ายๆผมจะพาไปดูในฝั่งที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นตลาดเดินเล่น ช่วงนี้ก็เงียบเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาใช้ สะพานลอยช่วงหน้าห้างเดอะมอลล์ รถซ้ายนี่ก็มุ่งหน้าไปแยกรัชดาราชพฤกษ์ ในฝั่งหน้าห้างเดอะมอลล์นะครับ ก็จะเหลือ2ช่องจราจร โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาถนนราชพฤกษ์บริเวณแยกรัชดาราชพฤกษ์ก่อสร้างเป็นอุโมงค์ลอดทางแยกขนาด 4 ช่องจราจร ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร ในแนวของถนนรัชดาภิเษกโดยปากอุโมงค์ ด้านฝั่งทิศเหนือ ก็คือ ด้านสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ก็จะมีช่องจราจรข้างปากอุโมงค์ฝั่งละ 3 ช่อง โดยรถที่ขึ้นจากอุโมงค์ 2 ช่องและรถที่จะไปยูเทิร์นใต้สะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ 1 ช่อง ในส่วนปากอุโมงค์ฝั่งด้านหน้าเดอะมอลล์ช่องจราจรบริเวณด้านข้างปากอุโมงค์ จะเหลือฝั่งละ 2 ช่อง สำหรับรถ BRT นะครับที่จะผ่านบริเวณแยกรัชดาราชพฤกษ์ ก็ยังสามารถเลี้ยวขวาที่ทางแยกได้เหมือนเดิมเพื่อเข้าสถานีราชพฤกษ์ค่าก่อสร้างโครงการประมาณ 1,500 ล้านบาทประกอบด้วย การก่อสร้างทางลอดรถยนต์ขนาด 4 ช่องจราจร 2 ทิศทาง ความกว้างทางลอด 16.40 เมตร ความยาวทางลอด 1,025 เมตรช่วงที่มีหลังคาทางลอดความยาว 500 เมตร พร้อมระบบไฟส่องสว่างระบายน้ำผิวจราจรสังเคราะห์ดับเพลิง และปรับปรุงขยายผิวจราจรรวมความยาวทั้งโครงการ 1,515 เมตร ผู้รับจ้างบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัด ตอนนี้ผมมาอีกฝั่งนะครับ ตรงนี้เป็นการก่อสร้าง ในช่วงฝั่งด้านทิศเหนือก็คือฝั่งสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ปากทางอุโมงค์ก็จะมีช่องจราจรทั้งหมด ฝั่งละ3ช่องนะครับ ในฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นฝั่งหน้าthe mall ตรงนั้นจะปากทางอุโมงค์ก็จะเหลือ2ช่องจราจร บนสะพานก็มุ่งหน้าไป แยกท่าพระนะครับส่วน ด้านข้างสะพานนี่ก็ไปตลาดพลูได้ไปกลับรถได้ ตอนนี้ผมมาด้านข้างของสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่นะครับก็จะกลับรถ ไปอีกฝั่งหนึ่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกมหาสวรรค์ ในเวลาปกตินะตรงนี้จะติดมากเลยช่วงก่อสร้างเนี่ยก็มี ช่วงนี้นะครับที่การจราจรก็จะโล่งมากๆ ตามปกติเนี่ยโหติดน่าดูตรงนี้ ขี่รถผ่านมานะครับแยกรัชดาราชพฤกษ์ตรงนี้ก็จะมุ่งหน้า ไป แยกมหาสวรรค์นะครับถ้าใครจะไปพระราม3ก็ขึ้นสะพานไป นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาราชพฤกษ์ มาฝากเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและก็สมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ